สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆนะคะในการสั่งสินค้าในแอป Shopee นะคะโดยการจ่ายผ่าน ShopeePay ทำยังไงนะคะซึ่งในคลิปนี้นะคะหมูก็จะข้ามไปถึงขั้นตอนที่แบบว่าเราสั่งสินค้าแล้วจ่ายโดย ShopeePay เลยแต่ถ้าเกิดใครนะคะยังไม่เคย ดูคลิปวิธีการสมัคร ShopeePay การโอนเงินหรือว่าการเติมเงินเข้า Shopee Pay การเติมเงินเข้า ShopeePay เพื่อมาจ่ายในแอป Shopee ทำยังไงนะคะหมูก็มีทำคลิปมาให้เพื่อนๆแล้วนะคะเดี๋ยวหมูจะแนบคลิปนี้นะคะไว้ใต้ description ของคลิปนี้ให้นะคะเพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังกันได้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะคะหมูนะคะก็ได้ทำการเอาสินค้าใส่ในรถเข็นแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้ 6.6 พอดีนะคะโอเคเราก็กดไปที่ตะกร้ารถเข็นของเราได้เลย จากนั้นนะคะให้เราติ๊กสินค้าที่เราจะทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ซึ่งหมูจะใช้โค้ดส่งฟรีซึ่งอย่างที่หมูเคยบอกไปนะว่าโค้ดส่งฟรีกับโค้ด coin cashback นะคะสามารถใช้รวดเดียวได้ถึง3ร้านค้าหรือหมายความว่า1โค้ดเท่ากับ3ร้านค้านั่นเองใช้ได้ถึง3ร้านค้าก็คือสูงสุด3ร้านค้านะคะเราก็ติ๊กไปหมูก็เลือกร้านค้าที่เข้าร่วมโค้ดส่งฟรีไว้แล้วนะคะก็จะมีสัญลักษณ์แถบเขียวตรงนี้ก็คือร้านที่เข้าร่วมโค้ดส่งฟรีก็แปลว่าเราสามารถใช้โค้ดส่งฟรีที่เราเก็บมาได้นะคะร้านที่1ร้านที่2แล้วก็ต่อมาร้านที่3นะคะจากนั้นกดปุ่มชำระเงินได้เลยค่ะ แล้วก็ขอเปลี่ยนที่อยู่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามีค่าส่งอยู่42บาทนะคะ24บาท24บาททีนี้ให้เรานะคะมากดข้างล่างตรงนี้เลยนะคะตรงเลือกโค้ดส่วนลดนะคะ จะเห็นว่ามันจะ มีโค้ดให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเอาจ่ายผ่าน ShopeePay ส่งฟรีทั้งแอปหรือว่าเป็นแบบ โค้ดส่งฟรีทั่วไปทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจ่ายผ่าน ShopeePay มันจะมีลด 10% กับลด 7% ถ้าลด 10% มันจะลดไปแค่98บาทใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราใช้โค้ดส่งฟรีหมูว่ามันน่าจะคุ้มกว่าเดี๋ยวเราลองกดดู เราก็เลือก ShopeePay นะคะ ก็จะเหลือ987บาทจะเห็นว่าค่าส่งตรงนี้ที่มันเป็นมี24บาทก็เหลือ0บาทแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ลดค่าส่งไปแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวเราลองถ้าลด 10% ถ้าเราใช้โค้ดส่งฟรีเราจ่าย987บาทใช่ไหมคะเดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบโค้ดกันแล้วก็กดไปที่เดิมก็ตรงโค้ดส่วนลดของ Shopee ค่ะ แล้วลองกดส่วนลด 10% ดูได้ลด98บาท จะเห็นว่าถูกกว่า นะคะถ้าใช้โค้ดส่งฟรีมีค่าส่งก็จริงแต่ว่าเฉลี่ยแล้วนะคะ ถ้าใช้โค้ดส่งฟรีเราจ่าย987แต่ถ้าเราเลือกแบบลด 10% เราจ่าย967บาทมันประหยัดไปถึง20บาท นะคะก็เอาเป็นว่าหมูใช้ 10% นี้ดีกว่าแล้วเราเก็บโค้ดส่งฟรีเอาไว้ใช้ในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดๆไปดีกว่าเนาะก็เห็นว่า แบบนี้ คุ้มกว่า ถึงจะถูกกว่า 20 บาท แต่เราก็สามารถเก็บโค้ดส่งฟรีไว้ใช้ในครั้งถัดไปได้เนาะอ่ะโอเค งั้นหมูจะเลือกเป็นลด 10%เมื่อจ่ายผ่าน ShopeePay ก็แล้วกันนะคะ โอเคสำหรับวิธีการชำระเงินเราก็ติ๊กไปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกกด ShopeePay นะคะ เพื่อแบบ confirm ว่าเราเลือกวิธีถูกเราก็กดไปที่ ShopeePay หรือถ้าเกิดใครนะคะ วิธีการชำระเงินยังเป็นช่องทางอื่น เช่นเป็นเก็บเงินปลายทางเป็น Mobile Banking เราก็มากดตรงนี้เราเลือกเป็น ShopeePay ได้เลยค่ะ จากนั้นกดยืนยันค่ะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กดสั่งสินค้าได้เลย ก็กดชำระค่ะ แล้วก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้ตอนที่เราสมัครไว้ตอนแรกที่เราสมัคร ShopeePay นะคะ การชำระเงินสำเร็จกดตกลงค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นก็กดไปตรงไปหน้าแรกค่ะ และเสร็จแล้วก็กดไปตรงการแจ้งเตือนค่ะ <coughs> ก็จะเห็นว่าเขาก็ขึ้นการแจ้งเตือนว่า 3 รายการที่เราเลือกไปเมื่อ 3 รายการที่เราทำการสั่งซื้อสินค้าไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็ขึ้นว่าการชำระเงินสำเร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้ว เราก็แค่รอผู้ขายนะคะ ส่งสินค้าให้เราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ